เคยสงสัยไหมว่าทำไมโจโฉถึงเก่งกาจนัก ทั้งที่บางทีทัพก็ไม่ได้ใหญ่โตที่สุด ผมจะเล่าให้ฟัง คือโจโฉแกไม่ได้เก่งแค่รบ แต่แกอ่านใจคนเก่งกว่า ลองนึกภาพศึกเซ็กเพ็กนะครับ ตอนนั้นโจโฉเหนือกว่าเยอะ แต่สุดท้ายกลับพลาดท่าเสียที ตอนนั้นมีคนเตือนโจโฉว่า ท่านครับ ระวังกลอุบายของขงเบ้งนะครับ แต่โจโฉกลับหัวเราะ ขงเบ้งอะเหรอ เด็กน้อย โจโฉประมาทไงครับ มองข้ามความสามารถของคนอื่น คิดว่าตัวเองเก่งที่สุด แต่จริงๆ แล้วขงเบ้งรู้นิสัยโจโฉดี รู้ว่าโจโฉจะประมาท สุดท้ายก็เลยวางแผนเผาทัพซะ นอกจากขงเบ้งแล้ว โจโฉก็เคยใช้การอ่านใจคน ในการดึงคนเก่งๆ มาร่วมงานด้วย อย่างกุยแก โจโฉรู้ว่ากุยแกเป็นคนฉลาดเฉลียว ก็เลยพยายามชักชวนจนสำเร็จ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีไหวพริบ อ่านใจคนออกสำคัญกว่ามีกำลังพลเยอะแยะ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่เข้าใจสถานการณ์ และเข้าใจคนอื่นได้ดีกว่า ก็จะเป็นผู้ชนะในสนามรบ และในสนามชีวิตครับ